เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป
ที่สุด
เพื่อวันหลัง
อีกหนึ่งชุด
จะมาใหม่
นี่เป็น item ที่อยากแนะนำสำหรับรถสี่ประตู
จึงมาตามห่วงอารมณ์
ที่ชื่นชอบพลังเสียงบวกคุณภาพเสียงนะครับกับสินค้าแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
ผสมกับความ กัน
นะครับกับร้านติดตั้งที่เชี่ยวชาญที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นเรื่องของรถสี่ประตู
อย่ารำคา ญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญให้ปานจะเหมือนว่า เจ็บปวดนักหนา รันทดนักหนา หัวใจแปรเปื้อนเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตดังล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจหงอยสงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
มาลองเพลงที่เป็นเบสแรงๆกันเลยเลยนะครับกับ Ground Zero
Life got a well vicious game. Walking out, feeling the pain without thinking about every time I'm hearing your name. It makes me scream inside. Life got a well vicious game, and there's no turning back. I'll take a moment of pain, breathing in and out. Walking down, feeling the pain without thinking about every time I'm hearing your name. It makes me scream inside. I've got a well vicious game, and there's no turning back. I'll take a moment of pain, breathing in and out. Walking down, feeling the pain without thinking about every time I'm hearing your name. It makes me scream Inside, I've got a one vicious scream, and there's no turning back. I'll take a moment of pain, breathing in and out.
แบบนี้พอไหมครับนะครับแบบนี้พอไหมครับ สำหรับตู้หลังเบาะบางๆ นะครับกับสำนัก Ks Sound นะครับเรียกว่าพลังเสียง นะครับที่หนักแน่นที่สุดต้องสำนักนี้เลยนะครับแล้วก็รายละเอียดเสียงที่โดดเด่น ฟังแล้วติดหูติดใจนะครับก็ต้องสำนักนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็งานติดตั้งที่ปราณีตสุดๆเรียกว่าโอ้โหจะ ละเมียดละไมกันไปถึงไหนเนี่ยก็ต้องสำนักนี้เช่นเดียวกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราเน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นหลักนะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของว่าจะต้องถูกนะครับชุดนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าราคาเท่าไหร่ ใครที่กำลังมองหารถสี่ประตู มองหาทำเครื่องเสียงรถสี่ประตูก็ นะครับถือว่าโชคดีมากเลยนะครับถ้าเกิดท่านได้ชุดนี้ไปโปรโมชั่นนะครับจากราคาปกติ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเหลือเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับและไอเทมเด็ดๆจาก ดี สิบแปด X ศาสตร์ Ground Zero Orion นะครับเรียกว่าเป็นชุด รวมอเวนเจอร์กันเลยนะครับ sub bass คุณภาพสูงที่โดดเด่นที่สุดนะครับ Ground Zero นะครับ Power Amp X ศาสตร์คันนี้ลูกค้าอัพเป็น สองพัน จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นอื่นก็ตามนี้นะครับกลางคู่หน้า Orion คู่หลัง ดี เอส แปด นะครับ Pre X ศาสตร์ Less Limited สีแดง นะครับ Preamp คุณภาพสูงจาก X ศาสตร์นะครับที่ให้เสียงที่ทรงพลังสมบูรณ์แบบที่สุด นะครับรัดดีนะครับวงจรใหม่ล่าสุดจาก X ศาสตร์นะครับที่ให้เสียงที่ทรงพลังแล้วก็เนื้อดีจัดเลยครับตัวนี้ Ground Zero นะครับ sub bass ทรงพลังเนื้อเบสที่แม่นโน้ตนะครับฟังเพลงอะไรก็ฟังได้นะครับสนใจงานติดตั้งสวยๆแบบนี้นะครับ Ks Sound เลย จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ